โอเคนะครับ ขอบพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่มาถึงใน วันนี้ด้วยที่พระองค์นั้นทรงนำชีวิตของเราทุกๆคนที่ ให้มาอยู่ที่นี่ แล้วเราเองก็เชื่อว่าไม่ใช่เป็นเหตุบังเอิญหรือว่า ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรานั้น ที่คิดไว้แต่ว่า มันเป็นแผนการของพระเจ้าที่ทรงนำในชีวิตของเราทุกคนทุกท่านที่อยู่ที่นี่ ขอบคุณ ที่พระองค์นั้น ยังทรงพระชนและก็ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของเรา พระวจนะคำของพระองค์ก็ได้บอกเราว่า เงื่อนไขของการเกิดผลในพระเจ้าก็คือให้เรา ฟังเสียงพระองค์เชื่อและก็ทำตาม แค่นี้ครับ ง่าย ใช่ไหมครับ แต่สำหรับหลายๆคนบอกว่ามันยากเหลือเกิน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าชีวิตของเรานั้นถูกควบคุมหรือว่าครอบงำด้วย ชีวิตฝ่ายเนื้อหนัง ชีวิต ที่เรานั้นเดิมบนโลกนี้เราอาจจะเจอกับ ความทุกข์ยาก ความกังวลกังวาย ความทุกข์ร้อนในใจ มีสิ่งมากมายที่ เรานั้นไม่อาจต้านทาน ในสิ่งที่เป็นอยู่ในชีวิตของเรา เวลานี้ เราเชื่อว่า ท่านทุกคนที่มานมัสการในวันนี้ถึงแม้ว่าคุณจะมาไม่เต็มร้อยก็ตามแต่ แต่ว่าเชื่อว่าวันนี้คุณจะได้รับอิสรภาพและเสรีภาพที่พระเยซูคริสต์นั้น ได้ทำเพื่อคุณ เพราะฉะนั้น เราจึงยอมรับมัน ยอมรับถึงการทรงสถิตของพระองค์ เราเป็นพระกายของพระองค์ ที่พระองค์นั้นสามารถทำงานและเกิดผลได้อย่างมากมาย ให้เรายอมจำนนต่อพระองค์ ยอมจำนนต่อพระวิญญาณพระคำของพระองค์ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระองค์นั้น ไม่สามารถที่จะทำให้ชีวิตของคนได้ก้าวไปข้างหน้าและขึ้นไปข้างบนได้ พระองค์ผู้ที่ยิ่งใหญ่ทรงสถิตในชีวิตของคน ให้เราหลับตาและใคร่ครวญถึงชีวิตของเราที่เคยผ่านมา ว่าหลายๆครั้งหลายๆสถานการณ์ที่ทำให้ชีวิตของเรานั้น ต้องเจอกับความท้าทาย ต้องเจอกับปัญหามากมาย แต่ว่าคุณลืม คนที่สามารถที่จะแก้ไขชีวิตของคุณได้ก็คือพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์เท่านั้นที่สามารถที่จะปลดปล่อย ความหดหู่ใจความผิดหวังความกังวลกระวายทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ เพียงแค่เราเชื่อ และไว้วางใจในพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเราเชื่อว่า พระวิญญาณนั้นจะแตะใจ ทุกๆคนที่อยู่ท่ามกลางนี้ และก็คนที่ดูในไลฟ์สดในวันนี้ด้วย คุณจะได้รับอิสรภาพและพระพรมากมายที่พระองค์ได้เติมเต็มชีวิตของคุณ ฮาเลลูยาเพราะว่าพระคริสต์ เพราะว่าพระองค์ เพราะว่าพระคำพระวิญญาณ ที่อยู่ในชีวิตของเรา ทรงสามารถกระทำทุกสิ่งได้เพราะฉะนั้นให้เราเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ ให้เราอธิษฐาน ต่อพระองค์ ให้เราพูดคุยกับพระองค์ ให้เราพูดคุยกับพระองค์ถึงปัญหาที่เราเจออยู่ในเวลานี้ บางคนอาจจะหนักจงรับไม่ไหว แต่ว่าให้คุณเชื่อว่าพระเจ้าผู้ที่อยู่ในชีวิตคุณสามารถที่จะนำปัญหาของคุณทั้งหมดออกจากชีวิตของคุณได้ ฮาเลลูยา ให้เราอธิษฐานต่อพระองค์ ให้เรา จดจ่อที่พระองค์ อย่าจดจ่อ สถานการณ์รอบข้างของเราอย่าหันซ้ายอย่าหันขวา มอบจิตใจของเราจิตวิญญาณของเรา เพ่งที่พระองค์ พูดคุยกับพระองค์ถึงปัญหาของคุณ โอ้ฮาเลลูยาพูดคุยกับพระองค์ถึงปัญหาของคุณ ให้พระองค์ทรงทราบ เราเชื่อว่าพระเจ้านั้นสามารถแก้ไขปัญหาของคุณได้ โอ้ฮาเลลูยา โอ้ดิชาลเยลาบาลาเยลาบาลาชาลาเยลาบาลาบาลาชาลาเยลาบาลาบาลาโอ้ดิชาให้เราอธิษฐานต่อพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ โอ้และดังขึ้นดังขึ้น ฮาเลลูยาดิชาลาเยลาบาลาเยลาบาลาโอ้ดิชาลาเยลาบาลาบาลาเยลาบาลาชาลาเยลาบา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 ลาชาลาเยลาบาลาโอ้ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณ ความรักมั่นคงของพระองค์ ความคุณ ความแสนดีของพระองค์ ขอบคุณความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอบคุณชัยชนะของพระองค์ ขอบคุณที่ให้เรานั้นได้มีชีวิตได้มีลมหายใจเพื่อที่เรานั้นตื่นขึ้นมาพร้อมชื่นชมยินดีและสามารถที่จะได้รับสันติสุขที่พระองค์นั้นได้ประทานให้กับชีวิตของเรา เวลานี้เราจะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้า ขอให้เราวางจิตใจ การจดจ่อของเราเพ่งที่พระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ให้เราปรบมือไปด้วยครับ ให้เราปรบมือไปด้วย ให้เรา ฮาเลลูยา อาเมนเราจะมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน เราทรงความมหัศจรรย์ให้เราเป็นเสียงออกมาของเรา
มากมายสุดเกินจะบรรยาย
จะหาผู้ใดเปรี เหมือนใครครับพี่น้อง
เหมือนพระองค์
ที่ได้มืดมน
ที่ได้มืดมนทรงเป็นทาง เราเปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใด
เอเมน
เหมือนพระองค์ เราทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด เราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด เราผู้รักษาทรงเปลี่ยนด้วยฤทธิ์พระเจ้า ของเรา
ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงความมหัศจรรย์
พระองค์ทรงความมหัศจรรย์
ฮาเลลูยา
มากมายสุดเกินจะบรรยายจะหาผู้ใดเปรียบพระองค์
ที่ใดมืดมนพระองค์ทรงเป็นทางให้คุณ
ที่ใดมืดมนทรงเป็นทาง เราเปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใดเปรียบ
เอเมน
เหมือนพระองค์
เย้ให้เราเปล่งเสียงร้องออกมา
เราทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน เราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด เราผู้รักษาทรงเพียงด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา
พระองค์ทรงเข้มแข็ง
เราทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน เราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด เราผู้รักษาทรงเปลี่ยนด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา
ฮาเลลูยา
และถ้าพระเจ้าอยู่ในเรา
เราสรรเสริญพระเจ้าของเรา
เรา
ไปเสียงออกมา
พระเจ้าอยู่ในเราจะมี
และถ้าพระเจ้าอยู่ในเรา
และถ้าพระเจ้าอยู่ในเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ในเราจะมีอะไรมาต้านทาน จะมีอะไรมาต้านทาน
ฮาเลลูยา เย้
จะมีอะไรมาต้านทาน จะมีอะไรมาต้านทาน
เราสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกันนะครับเราเต้นร่วมสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเรา เราเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ท่ามกลางนี้เราจะชื่นชมยินดี ในความรักของพระเจ้าฮาเลลูยา
เอเมน
ไม่มีใครที่นี่อยู่เฉยๆนะครับเวลานี้ต้องเต้นแล้วต้องเต้นสรรเสริญพระเจ้าแล้วครับให้เราสรรเสริญพระเจ้า เปลวเพลิงด้วยกัน
เปลวเพลิงรุนดุดันพระเนตรของพระองค์ ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำละลายฟังใครเสียงของพระ
ผู้ชายเต้นด้วยครับผู้ชายเต้นด้วย
แสงนาที่กาดุดันพระพักของพระวันจง พระสิริชัยทรง พระบารมีเชิดชัยอย่างไม่
สวยงามมากสวยงามมาก
บรรยาย พระ ของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์
เปลวเพลิงอีกรอบหนึ่ง
เปลวเพลิงรุนดุดันพระเนตรของพระองค์ทรงเป็นนิรันดร์ด้วยห่วงเวลา เสียงน้ำมาลายฟังใครเสียงของพระองค์แสงนาทีกาดุดันพระพักของพระองค์จงมา พระสิริชัยทรงโลกาพระบารมีเชิดชัยอย่างไม่อาจมีคำใด บรรยาย ของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์
พระสิริของพระองค์
พระสิริชัยทรงโลกาพระบารมีเชิดชัยอย่างไม่อาจมีคำใด บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระ งค์ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ผู้ทรงประทับผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ผู้ทรงประทับผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ให้เรากระโดดกระโดด one two three four ทางเดียวเยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์
กระโดดกระโดด
ทางเดียวเยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์
ทางเดียวทางเดียว
ทางเดียวเยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียวทางเดียวเยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว
อาเมนฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระเจ้าของเรา
วันชีวิตลงที่พระบาทพระองค์เท่านั้นที่ข้าต้องการเมื่อข้ากลับมาพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น
เอเมน
ที่การปัญหาเราเรียกพระองค์สิ่งเดียวที่ข้าต้องการข้าทอมชีวิตมอบแด่พระองค์
ให้เรากระโดดนะครับ one two three four
ทางเดียวเยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียวทางเดียวเยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียวเยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียวทางเดียวเยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว
โอ้เย้ทรงอยู่ทำการเราอยู่เสมอ
จะอย่างไรที่ไรทรงคอยพระคุณพระองค์พระองค์ต่อชีวิตข้าพระองค์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อวานวันนี้เหมือนเดิมรักนิรันดร์พระองค์อยู่
ตลอดไปให้เรากระโดดผู้ชายกระโดด one two three four
ทางเดียวเยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียวทางเดียวเยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียวทางเดียวเยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดี ยว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว
ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้า ทรงเป็นชนะ
ทรงเป็นท่านนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใช่ด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์
ทรงเป็นชนะ
ทรงเป็นท่านนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใช่ด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์
ทรงเป็นชนะความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใช่ด้วยสายตามองเห็นมีชีวิตเพื่อพระองค์ ทรงเป็นชนะความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใช่ด้วยสายตามองเห็นมีชีวิตเพื่อพระองค์ ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซู ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว
โอ้ เย้
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเรา เป็นไงบ้างครับพี่น้อง เต็มอิ่มไหมครับ ฮาเลลูยา พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พอ กับปัญหาของเรา เพราะฉะนั้นหากผู้ใดผู้หนึ่งที่ ไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะไปทางไหน เรา มีข่าวดี ข่าวที่ยอดเยี่ยมของพระองค์คือ ทางเดียวเท่านั้นที่จะไปถึงใครครับ พระบิดาของเรานะครับผมบนสวรรค์นะครับมีแค่ทางเดียวนั่นคือทางของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับผม โอเคนะครับเวลานี้เราก็จะมานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับผม ให้เราร้องด้วยกันนะครับ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานำจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป
เพราะวันในโลกใบนี้
เพราะในโลกใบนี้ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์
ขอทรงตรัสในใจ
ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม
ให้เราร้องสรรเสริญของพระเจ้าของเรา
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้เขาเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาเจอความจริงให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานำจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ชีวิตเป็นแสงนำทางให้เรานำจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำ ข้าไป
ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงสถิตในชีวิตของเรา ขอบคุณสำหรับวันนี้และเวลานี้โอกาสที่ดีและยอดเยี่ยมที่สุดที่พระองค์นั้นได้ประทานให้กับชีวิตของเราทุกๆคนที่ให้มาอยู่ท่ามกลางนี้เราเชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่ดียอดเยี่ยมกว่าเมื่อวานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถมีความหวังมีความ รักที่มาจากพระองค์อย่างมากมายและเหลือล้นพร้อมที่จะสำแดงความรักพระเกียรติคุณพระสิริของพระองค์ความชอบธรรมของพระองค์ให้กับผู้คนมากมายที่พวกเขานั้นอยู่ในอาณาจักรแห่งความมืดเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ผ่านทางชีวิตของเราขอบคุณสำหรับ ที่พระองค์นั้นทรงเรียกเราและเราก็ตอบสนองถึง เสียงของพระองค์และสามารถที่จะนำพระคำที่ยอดเยี่ยมและพระคำที่ดีที่สุดในโลกนี้สามารถได้เอามาใช้ในชีวิตของเราปรับใช้ชีวิตของเรานั้นให้เกิดผลอย่างมากมายและเหลือล้นพอที่จะ แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยเช่นกันขอบคุณสำหรับเวลาข้างหน้าที่เรานั้นจะไปฟังพระวจนะคำของพระองค์เราเชื่อว่าพระวิญญาณของพระองค์ที่ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเรานั้นจะเปิดตาใจให้เรานั้นได้รู้ถึงความกว้างความยาวความสูงและความลึกของพระคำของพระเจ้า ให้เรานั้นได้เข้าใจและให้เรานั้นได้ตระหนักรู้ถึงพระคำที่ยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้าผู้ที่ทรงสร้างในชีวิตของเราขอบคุณสำหรับทุกการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน